ชุมชนตำบลแม่ข่า หมู่ที่ 8 ตำบลแม่ข่า อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ ศุภกิจโกศล นายอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการสิ่งแวดล้อมชุมชน และเพิ่มพื้นที่สีเขียวและป่าเปียก ตามแนวพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โดยเทศบาลตำบลแม่ข่า ร่วมกับคณะสงฆ์ตำบลแม่ข่า กำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานภาครัฐ โรงเรียน ภาคเอกชน ผู้ประกอบการสวนส้ม ร้านค้า อาสาสมัคร ประชาชนและเยาวชนตำบลแม่ข่า ร่วมกันดำเนินโครงการดังกล่าว โดยการปลูกป่าเปียก ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าและต้นไม้ ให้มีจำนวนมากขึ้น ลดภาวะโลกร้อน แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 1,000 คน โดยได้รับการสนับสนุนต้นกล้าไม้ และกล้ากล้วยจากหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะอ่างขาง และเทศบาลตำบลบ้านแม่ข่า